สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะเอ่อดูได้ทั้งสามสถานะเลยค่ะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่นะคะ กวางจะเปิดไพ่ไปเรื่อยถามแทนลูกดวงไปนะคะ ถามแทนท่านผู้ชมไปเนาะนะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มดูสถานการณ์ความรักหรือว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะมาดูกันนะคะ มีไพ่ราชินีถือไม้ค่ะ คนที่คุณดีลอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะอ่า หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะอาจจะรู้สึกว่า ยัง enjoy กับการทำงานเนอะไม่ได้แบบว่าอยากที่จะมีความรักอะไรมากนักก็ได้ค่ะ นะมีไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ คุณราศีพิจิกคะคุณไม่เคยขาดความรักค่ะยังคงมีคนที่อยากจะมอบความรักดีๆมาให้ตัวคุณนะคะหรือว่าอยากจะหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะ อ่ะมีคนมาทำให้ใจฟูนั่นเองนะคะไพ่ใบต่อไปค่ะ The Sun นะคะ ราศีพิจิกบอกเลยนะคะว่าในเดือนนี้จะมีเรื่องอะไรให้ happy ดีใจเออถือว่าเป็นเดือนเกิดที่ดีนะ เออมีเรื่องอะไรที่ happy ดีใจนะคะใครที่จะหวังมีน้องนะบอกไว้เลยไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะนะอาจที่จะมี baby มาใครที่วางแผนไว้แล้วนะคะส่วนใครที่ไม่ได้ plan ก็ไม่ได้ตกใจค่ะมันอาจจะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะนะเพราะว่าไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะเออ หรือตัวคุณเนี่ยค่ะอาจจะตอนก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความมืดมนอะไรในชีวิตสักอย่างหนึ่งรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอยู่ๆอ่ะมันจะมีอะไรที่แบบโดนจิตโดนใจหรือว่าแสงสว่างมาแบบปิ้ง ทำให้คุณรู้สึกเห็นถึงทางออกเออได้เหมือนกัน The Sun น่ะคือพระอาทิตย์เนอะมันคือแสงสว่างอะค่ะที่จะมานำทางเรานะคะ ไพ่ Judgment ค่ะอ่าไพ่ Judgment นะคะไพ่ Judgment มาบอกอะไรเดี๋ยวเราไปต่อกันเนอะ เหมือนกับ ถ้า The Sun อย่างที่กวางพูดไปเนอะมันจะเจอทางออกอะไรสักอย่างหนึ่งไพ่ถ้ามาคู่กับ Judgment ก็เหมือนกับว่าเราได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่โอเคอะ เออ จากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเรามันย่ำแย่หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นไปนะคะ มาต่อค่ะ Temperance ค่ะ ตอนนี้คุณรู้จักการปรับตัวมากขึ้นค่ะ รู้จักการที่เอ่อ ทำให้ชีวิตมีสมดุลมากขึ้นนะคะ หรือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ค่ะ อาจจะได้เดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ อาจจะมีการเดินทางหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนงาน ใครที่หวังที่จะเปลี่ยนงานไปอยู่ที่เอ่อ ที่ต่างๆ เออ อาจจะต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาส มีโอกาสนะ อืม แล้วรูปแบบความสัมพันธ์หนึ่งที่กวางนึกได้และกวางเห็นนะ ก็คือ ถ้าคุณนึกถึงคนคนเก่าๆ จะมีโอกาสที่คนเก่าๆทักมานะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเขาจะมีความอัด intense ในเรื่องของอารมณ์มากนะคะ เออ จะมีแบบ เหมือนมันจะมีทรายบางอย่าง มีสัญญาณบางอย่างที่เวลาคุณนึกถึงใครแล้วคนนั้นเขาจะรู้สึกตัวด้วย แล้วเขาจะเหมือนแบบ ตอบสนองกลับมา เคยรู้สึกไหมชาวราศีพิจิก เออ อันเนี้ยเดี๋ยวจะมี คนคนนั้นนะคะ ถ้าคุณหวังอยู่เนาะเขาก็อาจจะติดต่อกลับมาก็ได้ หรือว่าในตอนเนี้ยเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังคงคงส่องคุณอยู่ ยังคงแบบอยากรู้เรื่องราวเป็นไปของตัวคุณน่ะนะคะ อืม กี่ใบละห้าใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดทั้งหมดสิบใบเนาะ นะใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน ไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ นั่นหมายถึงว่า คนโสดก็ดูได้นะในคลิปนี้ บอกเลย จะมีคนเก่าแวะเวียนกลับมาจ้ะ ใช่ เห็นไหม จะมีคนเก่าแวะเวียนกลับมา แต่บางคนหลาย ๆ ท่านก็รู้สึกว่าที่ไพ่เดอะซันไปอะเนอะ ก็รู้สึกว่าไม่โอเคละกับการที่เขาจะวนเวียนกลับมา เราอยากที่จะหลุดพ้นจากตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับคุณเลยนะคะ นะ คุณก็อาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าบอกเลยว่า ในเนี้ยในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคนที่จะมีคนวนเวียนกลับมานะคะ คนโสดก็ดูได้ค่ะ เพราะคนเก่าๆกลับมา หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวไปนะคะ อ่ะสิบไม้ค่ะ เป็นเดอะแบกค่ะนะคะ นะ มีใครสักคนที่รู้สึกแบก แบกความรู้สึกไว้พูดไม่ได้ นะ บอกใครไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาระต่างๆนะคะ หรือว่าเรื่องของการงาน การงานก็อาจจะมีคนโยนงานมาให้นะคะ แล้วเราไม่สามารถ ไม่สามารถพูดได้ เราก็ยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานตรงนั้นต่อไป แบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะนะ มีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจอ่ะสิบไม้อ่ะเหนื่อยใจมันหนักอ่ะหนักไปหมดนะคะแต่ถามว่าสิบไม้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเรื่องแย่นะถ้ามันมีภาระอะไรสักอย่างมีอะไรที่มันหนักอึ้งอยู่ในใจสักอย่างนะคะ มันจะสามารถผ่านไปได้แต่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลเราสังเกตจากไพ่ดูนะคะไพ่เนี่ย สิบไม้คนคนนี้เขากอดไว้เนาะเขาแบกไปถึงว่ามันจะหนักถึงว่ามันจะเดินแล้วมันขัดขาเดินแล้วมันตีขาทุลักทุเลแต่ก็แบกไปได้ค่ะเออก็แบกไปได้ อ่า อีกแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะยังไม่จบนะ เนี่ยเก้าไม้ค่ะนะเก้าไม้เนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ คุณอาจจะมีความรักที่ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะ เออเหมือนหรือทำงานสักอย่างทำงานอยู่คนเดียวกุ้มใจอยู่คนเดียวเนี่ย ทหารน่ะทั้งกองทัพมีตั้งเยอะตั้งแยะมานั่งแบกอยู่คนเดียวมายืนแบกอยู่คนเดียวนะคะเออมันทำให้ปวดหัวนะคะกับความสัมพันธ์นี้หรือว่ากับเรื่องราวที่คุณเจออยู่นะคะหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซังกันอยู่ก็ได้ค่ะ มันไม่จบไม่สิ้นสักที พอ พอเข้าไปเดี๋ยวเขาก็มานะคะแล้วก็นำปัญหาเรื่องเดิมๆมาให้นะคะ ปัญหาให้เราหนักใจค่ะนะคะคนโสดบอกเลยค่ะนะคะอัศวินถ้วยจะมีคนเข้ามาค่ะ นะจะมีคนเข้ามาจีบจะมีคนเข้ามาให้ความรักนะคะให้ความปรารถนาดีกับคุณ หรือ แต่ว่าต้องระวังคนคนนี้ไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาก็ยังไม่ได้หยุดนิ่งกับที่เราเนี่ย เออถึงแม้การที่เขาพูดจาแล้วดูแล้ว มันน่าฟังจังเลยคนคนนี้น่ารักจังเลยวิธีการพูดเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ที่จริงจังกับใครดังนั้นอย่าเคลิ้มไปล่ะนะคะไพ่ Strength ค่ะบ่งบอกถึงราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ เออค่อนข้างมีเสน่ห์ค่ะอืมบอกได้คำเดียวว่ามีเสน่ห์จะมีคนหมายปองเยอะนะอืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ จนมีคนอิจฉาได้อะนะจะมีคนอิจฉาได้แล้วใครที่จะหวังที่จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นตำแหน่งได้โบนัสนะคะเนี่ยคุณ มีโอกาสมากๆที่จะได้สิ่งเหล่านั้นมานะคะนะแล้วตัวคุณเนี่ยดึงดูดอะดึงดูดสิงโตเข้ามานะคะสิงโตก็จะเป็นพวกที่เจ้าชู้ นะคะนะเข้ามา อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปไพ่สรุปคือสามเหรียญค่ะสามเหรียญ ลองสรุปให้ฟังนะในรูปแบบของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่โสดก็ได้นะคะแล้วก็ จะมีความรักดีๆเข้ามาให้ค่ะนะหรือว่าคนที่รอคอยคนเก่าๆนะคะให้เขาติดต่อกลับมามีโอกาสค่ะที่เขาจะติดต่อกลับมาและตอนนี้เขาก็คิดถึงคุณอยู่อยู่แล้วนะคะส่วนใครที่อยากที่จะเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสมากนะคะที่จะเลื่อนตำแหน่งหรือว่าดวงความรักของคุณเนี่ยมันกำลังจะดีขึ้น ใครที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันก็กำลังจะชัดเจนมากขึ้นนะคะมันจะมีอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะเป็นแสงสว่างอะไรในชีวิตเข้ามาให้คุณให้คุณรู้สึกว่าฉันจะไปทางไหนดีฉันจะไปทางซ้ายดีฉันจะไปทางขวาดีทางซ้ายอาจจะเป็นในเรื่องของการที่หลุดพ้นจากความที่ toxic ก็ได้หรือว่าทางขวาอาจจะรู้สึกว่าโอเคลองเริ่มต้นกันใหม่คืออาจจะได้ความชัดเจนแล้วก็ถามว่ามันมีสิทธิ์ที่ได้ความชัดเจนไหมมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ความชัดเจนนะเออแต่ว่า มันก็มันก็จะต้องเป็นเดอะแบกอะ เออมัน <laughs> มันจะต้องเป็นเดอะแบกเขามีทั้งสิบไม้มีทั้งเก้าไม้แต่ว่าคิดว่ามันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ ตัวคุณนั้นนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงาน ชาวราศีพิจิก งานเยอะงานหนักงานยุ่งแต่เป็นอะไรที่คุ้มค่า คุณจะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองให้หลายๆคนเห็นนะใครที่เป็นหัวหน้างานเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะรู้สึก เอออยากที่จะเข้าหาเอออยากที่จะมีเราเป็นไอดอลอะไรแบบเนี้ยนะคะเออหรือว่าใครที่ยังไม่ถึงขนาดเป็นหัวหน้างานก็ระวังว่าจะมีคนโยนงานมาให้จะมีคนที่แบบว่าเธอเอาไปทำเลย ฉันไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องกลัวค่ะมีไพ่ Judgment ขึ้นมา สิ่งอะไรที่เราทำในวันนี้เนี่ยค่ะส่งผลถึงวันข้างหน้าแน่นอนถ้าเราทำดีเราต้องได้นะคะถ้าเราทำดีตอนนี้มีคนเห็นศักยภาพเราแน่นอนค่ะ อ่าเป็นไปตามนั้นส่วนใครที่จะพูดถึงเรื่องของเงินทองนะคะอยากถามในเรื่องของเงินทอง ช่วงนี้มันอาจจะ อาจจะลงทุนไปกับเรื่องงานเรื่องของการเดินทางมากเนอะ นะ แต่เออแต่ให้ระวังนิดนึงนะคะว่า ว่าอย่าไปใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเพราะสเตรนเนี่ยคือ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนาะจะหมดไปกับเรื่องของการแต่งตัว เออไปกับเรื่องการแต่งตัวเพราะเป็นคนที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะคะมีความแบบแฟชั่นเนเบิลมาก นะดังนั้นก็ระวังที่ในเรื่องเงินนิดนึงอาจจะต้องหมุนเงินนะคะแต่ว่าพอหลังจากนี้ไป แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นจากสองเหรียญมาสามเหรียญค่ะนี่คือไพ่สรุปนะไพ่ขึ้นมาเป็นเรื่องเงินค่ะแล้วก็ ใครถามว่า เอาความชัวร์เลยว่าเขาจะติดต่อมาไหมเขาติดต่อมาสามเหรียญเนี่ยมา confirm แล้วว่าเขาจะติดต่อมานะคะ นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูอ๋อกวางลืมบอกเรื่องของราศีใช่ไหมคะว่าคนที่คุณดีลอยู่มีราศีอะไรบ้างเนาะนะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้มีเมษสิงห์ธนูนะคะหรืออาจจะเป็นชาวธนูเอ่อ Temperance ธนู Strength เอ่อชาวราศีสิงห์ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะเปิดไพ่ราศีให้เพิ่มนะจ๊ะ สักครู่นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าราศีกับคนที่ราศีพิจิกดีลอยู่นะคะหรือว่าคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตมันรู้สึกแบบ เออดีขึ้นนะคะจะเป็นราศีอะไรนะคะ พฤษภนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดอย่างนี้ดีกว่า พฤษภนะ แล้วตามด้วยพิจิกค่ะพิจิกกับพิจิกกันเองเนาะ ต่อด้วยเมษจ้าใครเมษยกมือขึ้นเมษ ดูได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์หมดเลยนะคะนะหรือว่าลัคนาก็ดูได้นะคะ แล้วก็ Aquarius ค่ะราศีกุมนะคะ แล้วก็ตามด้วยราศีมีนอ่ะกวางจะ ทวนให้นะคะราศีพฤษภราศีพิจิกราศีเมษแล้วก็ราศีกุมราศีมีนค่ะนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะคะ ใครที่เอ่อ คิดถึงเขาคนนั้นนะเราอยากรู้ว่า เขาพูดอะไรถึงคุณบ้างอะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาดูไพ่กันค่ะว่า ความในใจนะคะที่เขามีต่อคุณนะคะหรือว่าข้อความอะไรที่เขาอยากบอกกับคุณนะไพ่อันนี้นะคะอ่าไพ่ใบแรกค่ะ เขาบอกว่าแรงมากใบแรกมาก็แรงเลยอะค่ะ เราอยากจูบเธอ เราอยากจูบเธอนะคะ มาต่อค่ะ คนเก่าๆของเรายังวนเวียนในชีวิตเราและยังตัดไม่ขาดเนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขายังไม่ได้ชัดเจนกับเรามามาไปไปมามาหายหายอะนะคะก็อาจจะเป็นได้นะคะเพราะว่าคนเก่าๆเขาไม่ไปนั่นเอง อ่า เออเนี่ยสำหรับคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าเราไม่ได้มีคนอื่นเราแค่เหนื่อยกับการทะเลาะด้วยเรื่องเล็กน้อยดังนั้นนะคะมันอาจจะต้องให้มันผ่านไปเนอะ ไพ่งานขึ้นค่อนข้างเยอะนะชาวราศีพิจิกนะคะเขาอาจจะง่วนกับการทำงานแล้วพอเหนื่อยกับการทำงานแล้วเผลอมันหลุดอะ เผลอมันหลุดเอาเรื่องงานหรือเอาอารมณ์ที่ทำงานมาใส่กับที่บ้านอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นเรา บางทีเราก็ต้อง อิกนอนไปนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ อ่าสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกวางบอกแล้วนะคะ ในตอนแรกค่ะว่า เขายังคงตามส่องคุณอยู่ เขาอยากรู้เรื่องราวในชีวิตของคุณนะ ใช่จริงๆด้วย เขาบอกว่าเรายังติดตามดูว่าเธอตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแม่ชาวส่องนะเนาะเออ เหลือใครใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่ใช่ราศีพิจิกบ้างบอกกวางได้ได้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ แบบมาส่องเขาว่าเขาคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อีกอย่างหนึ่งอยากจะเปิดให้อ่ะ เออ อยากจะรู้เนาะว่า ว่าเขาอะคนนั้นน่ะ รู้สึกยังไงกับคุณดีกว่า เออ มันอาจจะเป็นช้อยส์หนึ่งเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อดี หรือว่าคุณจะจบอยู่แค่นี้ดีนะอ่ะ มาดูนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Emperor นะคะ เออ นะ Hierophant นะคะ รู้สึกยังไงหนอ สามดาบค่ะ รู้สึกเสียใจ นะคะ อาจจะมีอะไรเสียใจ หรือว่าเนี่ย ที่ข้อความไปเมื่อกี้เนอะ ที่เขาบอกว่าคนรักเก่าอ่ะยังวนเวียนอยู่กับเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้สามดาบ เพราะว่าคนรักเก่าเขายังวนเวียนอยู่ทำให้เขารู้สึกเสียใจ รู้สึกเจ็บใจ ก็เลย อยากจะไปต่อแต่ไปไม่ได้นะคะ นะ อืม ต่อมาค่ะ หนึ่งดาบเห็นไหม อยากจะตัดละ ไม่อยากที่จะอยู่กับความทรงจำที่มันทำให้เขาเจ็บปวดละ อืม อ่ะ มาต่อค่ะ แล้วก็ราชินีถือดาบ ถามว่าในตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขามีความรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกกลัวความรัก รู้สึกขยาดกับความรักนะคะ อยากที่จะตัดความรักเก่าๆ แล้วมาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ตัวคุณก็ยังคงตั้งโล่เนอะ ตั้งแง่อยู่นะคะ ไม่ให้เขา ไม่ให้เขาอะเข้าไปง่ายๆ ต่างคนต่างไม่พูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็น Emperor Hierophant หรือว่าจะเป็น Queen ถือดาบเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเงียบค่ะ ไม่พูด ไม่ค่อยเจรจา มีอะไรก็เก็บไว้ข้างในนะคะ อืม นะ แล้วเป็นคนที่กลัวความรักด้วย ตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขาอะ เออ ขยาดกับความรักครั้งเก่าจนกลัวความรักไปเลย อืม ก็เป็นไม่ได้ ไพ่ใต้สำรับคือ The Fool อยากจะเริ่มต้นใหม่ใจจะขาด อยากจะเริ่มต้นใหม่ใจจะขาด แต่ก็ไม่กล้าสักที เออ หรือว่าเขารู้สึกว่าถ้าเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้อ่ะ เขาก็ไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใคร เขากลัว เออ กลัว ดังนั้นเขาจะใช้เวลามากๆในการที่จะ เอ อชั่งใจในการที่จะตัดสินใจ ว่าจะไปต่อ แบบ long term ดีไหมต้องใช้เวลานานมากนะคะใช้เวลานานมาก แต่คนคนนี้เป็นอะไรเดี๋ยวฟูเนี่ยเป็นอะไรที่ พลิกผันน่ะ ชอบทำอะไรไม่คาดคิด ตลตลอดนะคะตัวเขาคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะนี่คือความ รู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คลิปนี้ก็เป็นไปอย่างนี้ค่ะหรือว่าอยากจะดูเรื่องราวของเรื่องทิศทางความรัก ไหมเออเดี๋ยวกวางจะเปิดทิศทางความรักให้เพราะบางคนเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าแล้วอนาคตอะถ้ากลับมาคุยกันนะจะเป็นยังไงเออแต่ถ้าเกิดใครใครรู้สึกว่าอยากรู้แค่นั้นก็ได้นะไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน นะอันนี้จะเอาแบบกระชับกระชับสั้นๆนะคะ หาว่าถ้าเกิดว่ากลับไปคุยกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะกลับไปคุยกันแล้ว เออไปต่อจะเป็นยังไง อัศวินถือเหรียญค่ะราชาถือเหรียญจัดเมนต์นะคะแล้วก็เด็กถือดาบค่ะพ่อแง่แม่งอน แล้วก็หกหกดาบต้องใช้ความอดทนสูงมากๆเลยอะค่ะมากถึงมากที่สุดเลยในการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ถามว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จไหมมีโอกาสที่จะอยู่เคียงคู่กันไหมมีโอกาสนะแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทน มากๆนะคะ อย่าระแวงมีการขี้ระแวงมีการแบบว่าคอยสอดส่องเขาอยู่ตลอดเวลาเธอทำอะไรเธออะไรอย่างเงี้ยบางคนที่ได้รับรู้พลังงานนั้นน่ะมันรู้สึกอึดอัด นะคะแล้วด้วยความที่เป็นคิงดาไอ้คิงเหรียญนะคะอัศวินถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย ก็แน่นอนทิศทางความรักก็ยังคงแบบ เรื่อยๆเฉยๆ ค่อยๆเป็น <laughs> ค่อยๆไปถ้าคุณจะหวังที่มันแบบว่าโอ้โหเร่งรีบปุ๊บ สองเดือนเป็นแฟนกันเลยนะอย่างเงี้ยไม่น่าเกิดขึ้นนะคะเออมันจะเป็น ช้าๆนะคะอ่าแบบนี้ จบแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะมีอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะมาเล่าสู่กันฟังเนอะกวางอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะกวางฝากกด subscribe ด้วยนะคะกดไลค์ด้วยเป็นกำลังใจให้กันค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ